เรื่องของ AI ในยุคนี้เนี่ยนะครับ มันกำลังหิวพลังงานแบบสุดๆ เลย แล้วก็มีบริษัทหนึ่งโผล่ขึ้นมา ชื่อว่า Oklo หลายคนมองว่านี่แหละคือคำตอบ แต่อนาคตที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นโอกาสจริง ๆ หรือเป็นแค่การเดิมพันที่เสี่ยงเกินไปกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เดี๋ยวนี้ใครๆก็พูดถึง AI พูดถึง Data Center ใช่ไหมครับ มันโตเร็วมาก โตแบบก้าวกระโดดเลย แต่ว่าเบื้องหลังการเติบโตเนี่ยมันคือความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้นแบบมหาศาลอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะ คำถามใหญ่เลยก็คือ แล้วใครล่ะ ใครจะมาหาพลังงานที่ทั้งสะอาดแล้วก็เสถียรพอ มาป้อนให้เจ้า AI พวกนี้ได้ และท่ามกลางคำถามนั้นก็มีชื่อของ Oklo โผล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงครับ เอาแหละ เรามาดูกันดีกว่าว่าบริษัทนี้เขาคือใครแล้วทำอะไรกันแน่ ถ้าจะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ Oklo ก็คือสตาร์ทอัพด้านพลังงานนิวเคลียร์ยุคใหม่เลยครับ คือเขามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีเพื่ออนาคตโดยเฉพาะเลย หัวใจสำคัญของ Oklo เลยเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า Micro Reactor หรือ SMRs ครับเอาพูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไซส์มินิที่สามารถผลิตออกมาเป็นชิ้นๆ จากโรงงานได้เลย แล้วก็เอาไปประกอบหน้างาน เป้าหมายของมันก็คือการผลิตไฟฟ้าที่คาร์บอนต่ำมากๆ แล้วก็ไว้ใจได้สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ต้องการโรงไฟฟ้าขนาดมหึมาอย่างพวกศูนย์ข้อมูลเนี่ยใช่เลยครับ แต่สิ่งที่ทำให้ Oklo น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ ไม่ใช่แค่ตัวเทคโนโลยีครับ แต่คือโมเดลธุรกิจของเขาที่เรียกว่า Build Own Operate หรือ BOO มันทำงานยังไงน่ะเหรอครับ คืออย่างนี้ 1. Oklo จะไปสร้างเตาปฏิกรณ์จิ๋วเนี่ยให้ลูกค้าเลย 2. เขาไม่ได้ขายขาดนะ แต่ Oklo จะเป็นเจ้าของเตาปฏิกรณ์นั่นเอง และ 3. เขาจะเป็นคนเดินเครื่องผลิตไฟฟ้า แล้วก็ขายไฟให้ลูกค้าเป็นเหมือนบริการนะครับ คือมันเปลี่ยนเกมเลย จากที่เคยขายของชิ้นเดียวจบ กลายเป็นว่าบริษัทจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แบบระยะยาวเลย พอมีทั้งเทคโนโลยีล้ำๆ แล้วก็โมเดลธุรกิจเจ๋งๆ แบบนี้ ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมนักลงทุนถึงตาลุกวาว เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆเลยดีกว่าว่า อะไรที่ทำให้นักลงทุนมองว่าบริษัทนี้คือโอกาสทองคำ โอ้โห มีหลายปัจจัยเลยครับ ที่ทำให้นักลงทุนตื่นเต้นกันขนาดนี้ อย่างแรกเลยคือกระแสครับ ตอนนี้เทรนด์ AI มาแรงมาก แล้ว Oklo เนี่ยก็เข้ามาตอบโจทย์ความต้องการพลังงานของ AI ได้แบบตรงจุดเลย ด้วยพลังงานที่ทั้งสะอาดและเสถียร ต่อมาก็คือเรื่องรายได้ ไอ้โมเดล BOO ที่เราคุยกันเมื่อกี้ มันการันตีรายได้แบบต่อเนื่องยาวๆ ไม่ใช่ขายแล้วจบ ที่สำคัญเลยนะ คือเขาไม่ได้ทำคนเดียว แต่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพลังงานของสหรัฐด้วย และสุดท้ายคือเรื่องเงินทุนครับ ก็คือมีเงินสดตุนไว้เพียบเลยจากการระดมทุนก้อนล่าสุด ถ้าดูตัวเลขชัดๆเลยนะ ณ ไตรมาส 2 ของปี 2025 เนี่ย Oklo มีเงินสดในมือสูงถึง 683 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คือเงินก้อนนี้มันเยอะมากนะครับ มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีเลยที่ทำให้บริษัทสามารถเดินหน้าตามแผนที่ฝันไว้ได้อีกยาวๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทุนไปอีกพักใหญ่ ๆ เลย แต่ว่าเหรียญมันก็มี 2 ด้านเสมอใช่ไหมครับ ในอีกมุมหนึ่งของความฝันนั้นสวยหรูเนี่ย มันก็มีบททดสอบของโลกแห่งความจริงที่ท้าทายรออยู่เหมือนกัน และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวของ Oklo มันน่าตื่นเต้นแล้วก็ตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลยครับ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ ในเดือนตุลาคมปี 2025 มูลค่าตลาดหรือ Market Cap ของ Oklo เนี่ยพุ่งไปแตะที่ประมาณ 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ย้ำอีกทีนะครับ 20,000 ล้าน นี่คือตัวเลขที่มหาศาลมากๆสำหรับบริษัทที่ยังเป็นสตาร์ทอัพอยู่เลย และจุดที่พีคที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ บริษัทที่มีมูลค่า 20,000 ล้านเนี่ยยังไม่มีรายได้ในเชิงพาณิชย์เลยแม้แต่บาทเดียว คือเป็นบริษัท pre-revenue ครับ นี่แหละครับคือความย้อนแย้งที่เห็นได้ชัดเจนมากๆ ระหว่างมูลค่าที่ตลาดให้ กับสถานะจริง ๆ ของบริษัทในปัจจุบัน มันบอกเราว่าตลาดกำลังคาดหวังกับอนาคตของ Oklo ไว้สูงลิบลิ่วเลยทีเดียว แล้วความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หลักๆ เลยนะ 1. คือเรื่องกฎระเบียบครับ การจะขอใบอนุญาตจากหน่วยงานกำกับดูแลนิวเคลียร์หรือ NRC เนี่ยมันซับซ้อนและหินมากๆ 2. คือเรื่องเชื้อเพลิง เขาต้องใช้เชื้อเพลิงชนิดพิเศษที่ชื่อว่า HALU ซึ่งมันหายากและมีจำกัดครับ 3. ความเสี่ยงในการลงมือทำคือโปรเจกต์นิวเคลียร์เนี่ยขึ้นชื่อลือชาเรื่องงบบานปลายกับความล่าช้าอยู่แล้ว 4. ความเสี่ยงด้านเงินทุน ในอนาคตอาจจะต้องใช้เงินอีกเยอะ ซึ่งก็อาจจะกระทบกับผู้ถือหุ้นเดิม และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลย คือความเสี่ยงด้านมูลค่าหุ้นนี่แหละครับ เพราะราคาตอนนี้มันถูกขับเคลื่อนด้วยความคาดหวังล้วนๆเลย ถ้าเกิดคนหมดศรัทธาขึ้นมาเมื่อไหร่ ราคาหุ้นก็อาจจะดิ่งลงเหวได้เลย เพื่อให้เห็นภาพอนาคตที่เป็นไปได้ชัดขึ้น ลองมาดูการประเมินมูลค่าหุ้นในอีก 5 ปีข้างหน้ากันครับ ซึ่งเขาแบ่งไว้3 scenario แบบแรกคือแบบระมัดระวังสุดๆ หรือ conservative ราคาอาจจะอยู่ที่แค่ 17 ดอลลาร์ต่อหุ้น แบบที่ 2 คือกรณีฐานหรือ base case ก็จะอยู่ที่ 79 ดอลลาร์ และแบบสุดท้ายคือโลกสวยสุดๆ ไปเลย หรือ optimistic ราคาอาจจะพุ่งไปถึง 279 ดอลลาร์ต่อหุ้น เห็นไหมครับว่าช่วงของความเป็นไปได้เนี่ยมันกว้างมากจริง ๆ แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้คืออะไรทราบไหมครับ คือราคาหุ้นในตลาดตอนนี้ที่วิ่งอยู่แถวๆ 171 ถึง 175 ดอลลาร์เนี่ย มันสะท้อนภาพของ scenario ที่โลกสวยสุดๆ เข้าไปเรียบร้อยแล้ว พูดง่ายๆก็คือ ตลาดกำลังเดิมพันว่า Oklo จะต้องทำทุกอย่างได้สำเร็จตามแผนที่วาดฝันไว้แบบเป๊ะๆ ไม่มีพลาดเลย พอเจอสถานการณ์แบบนี้ที่มีทั้งโอกาสมหาศาลและความเสี่ยงสูงปรี๊ดอยู่ด้วยกันคำถามคือ แล้วในฐานะนักลงทุน เราควรจะมองเรื่องนี้ยังไงดี เอาละเรามาลองสวมบทบาทนักลงทุนแต่ละแบบกันดูครับ
เราอาจจะมอง Oklo ผ่านมุมมองของนักลงทุน 3 กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มแรกคือ นักลงทุนสายธีม กลุ่มนี้จะมองว่านี่คือเมกะเทรนด์พลังงานเพื่อ AI ก็อาจจะแบ่งเงินส่วนน้อยๆเข้าไปซื้อเก็บไว้ แบบเผื่อโตในระยะยาว กลุ่มที่ 2 คือสายเทรดเดอร์ กลุ่มนี้จะไม่ได้ถือนานครับ เขาจะคอยหาจังหวะเข้าออกเร็วๆ ตามข่าวใหญ่ๆ อย่างเช่นมีความคืบหน้าจาก NRC หรือเซ็นสัญญาใหม่ได้ และกลุ่มสุดท้ายคือนักลงทุนเน้นคุณค่า หรือ value investor กลุ่มนี้จะใจเย็นที่สุดครับ เขาจะยังไม่ทำอะไรเลย จะนั่งดูอยู่ข้างสนามไปก่อน รอจนกว่าจะมีหลักฐานที่จับต้องได้จริง ๆ ว่าบริษัททำได้จริง เช่นมีเตาปฏิกรณ์ต้นแบบที่เดินเครื่องได้แล้ว หรือมีสัญญาขายไฟจริง ๆ จังๆ เกิดขึ้น ค่อยว่ากัน
และสุดท้ายเราก็กลับมาสู่คำถามตั้งต้นที่ว่า Oklo จะกลายเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกจริง ๆ หรือจะเป็นแค่ฟองสบู่ลูกใหญ่ ลูกต่อไปในตลาดการลงทุน คำถามนี้คงไม่มีใครตอบได้ในวันนี้ครับ มีเพียงแต่อนาคตเท่านั้นที่จะให้คำตอบกับเราได้